สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Monthly CIO Recap and Outlook ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการที่จะนำเสนอภาพรวมสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุนทั่วโลก พร้อมมุมมองเชิงกลยุทธ์ เพื่อช่วยให้นักลงทุนสามารถวางแผนและปรับพอร์ตได้อย่างมั่นใจในทุกสภาวะตลาด ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ตลาดหุ้นโลกปรับตัวผันผวน แต่โดยรวมฟื้นตัวเป็นบวก แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะความขัดแย้งอิสราเอล อิหร่าน และนโยบายการค้าสหรัฐ ยังคงเป็นปัจจัยหลักที่กดดันและสร้างความผันผวนต่อทิศทางตลาดโลก วันนี้คุณวีระพล สิมะโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนตราสารทุนบลจ.ทาลิส จะมาแบ่งปันมุมมองต่อเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก และความเสี่ยง รวมไปถึงโอกาสการลงทุน ท่ามกลางความผันผวนที่ยังคงเป็นโจทย์สำคัญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวีระพล ขอเริ่มต้นบทสนทนาในวันนี้ด้วยภาพรวมของทางฝั่งสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะ แม้ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ของสหรัฐ จะทำจุดสูงสุดใหม่จากความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ขณะเดียวกันค่าเงินดอลลาร์กลับอ่อนค่าหนักที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปี หนุนราคาทองคำพุ่งกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบครึ่งปี อีกทั้งสหรัฐเองยังเผชิญกับความกังวลต่อสงครามระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน คุณวีรพลมีมุมมองต่อประเด็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านอย่างไรบ้าง รวมไปถึงมุมมองภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐและการเจรจาการค้ากับประเทศต่างๆค่ะ
ก็จากภาพสงครามที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไล่ตั้งแต่รัสเซียยูเครนจนกระทั่งมาถึงอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ หลายๆประเทศเนี่ยก็มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไปในการโจมตีคู่แข่ง คู่ต่อสู้แล้วก็ ป้องกันตัวเองเนี่ยไปเยอะพอสมควรซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูในภาพเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มอ่อนแรง นะครับเพราะฉะนั้นการที่ สหรัฐเข้ามาโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแล้วก็ ทำให้อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยสามารถสงบศึกกันได้เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณอันหนึ่งว่าในระยะสั้นเนี่ยสงครามต่างๆเนี่ยน่าจะบรรเทาเบาบางลงเพราะว่าประเทศต่างๆเนี่ยค่อนข้างบอบช้ำไปพอสมควรแล้วก็คงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยอีกพอสมควร เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยความเสี่ยงกับภาวะสงครามเนี่ยพี่คิดว่ามันบรรเทาเบาบางลงไปแล้วนะครับแต่สำหรับตลาดอเมริกาเองเนี่ยภาพรวมเนี่ยคงไปเน้นความสำคัญกับ สองสาม เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาที่มีแนวโน้มชะลอตัวลง นะครับเอ่อเรื่องผลของการเจรจา tariff ที่กำลังเข้มงวดขึ้นแล้วก็น่าจะได้บทสรุปภายในเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องท่าทีของเฟดซึ่งจากการประชุมในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเฟดแสดงท่าทีที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าน่าจะเริ่มมีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อย่างน้อยประมาณ ห้าสิบ basis point แล้วปีหน้าอีก ห้าสิบ basis point ซึ่งทำให้ตลาดเนี่ย รับข่าวดีกับตรงนี้แล้วก็ทำให้ เอส แอนด์ พี และ NASDAQ เนี่ยปรับตัวขึ้นเป็น New High ได้เนื่องจากตลาดเริ่มเห็นว่าเฟดมีท่าทางที่จะผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเข้ามา tackle ปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกาที่กำลังชะลอตัวลง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเฟดก็ยัง quote เอาไว้นะครับว่าก็ยังจับตามองผลกระทบจาก tariff ที่จะได้ผลสรุปว่าจะมีผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อยังไงนะครับแล้วก็ปรับท่าทีอีกทีหนึ่งแต่โดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะเป็น positive กับตลาดอเมริกาค่อนข้างมาก
นอกจากนั้น การที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าหนักที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปี คุณวีระพลมองว่าทิศทางค่าเงินดอลลาร์จะเป็นอย่างไรในอนาคต กองทุนรวมภายใต้การจัดการของบลจ. ทาลิสที่ลงทุนในต่างประเทศ กองที่มีนโยบายไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน จะได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไร
ก็ตั้งแต่คุณทรัมป์เขาเริ่มนโยบาย tariff นะครับก็ทำให้ค่าเงิน สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงค่อนข้างเยอะ year to date เนี่ยก็อ่อนค่าไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังมาถึงช่วงปลายของนโยบาย tariff นะครับว่าผลสรุปจะออกมาเป็นยังไงแล้วค่าเงินสหรัฐเนี่ยก็อ่อนตัวลงมาพอสมควรผมว่าจากนี้ไปเนี่ยค่าเงินสหรัฐก็น่าจะ normalize มากขึ้นนะครับก็คือว่าแกว่งตัวตามทิศทางของของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ทิศทางของเฟดมากขึ้น นะครับอาจจะมีแนวโน้มที่จะแข็งตัวขึ้นบ้างในระยะสั้นก็เป็นไปได้จากการที่อ่อนตัวลงมาเอ่อมากพอสมควร เพราะฉะนั้นการที่ไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็อยู่ในภาวะเอ่อกับกองทุนที่ unhedged เนี่ย สำหรับความเสี่ยงของของ ค่าเงินในช่วงนี้เนี่ยน่าจะลดน้อยลงไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามในระยะยาวเนี่ยจริงๆเอ่อการลงทุนกับกองทุนที่ เอ่อ unhedged เนี่ย ในระยะยาวเนี่ยผลกระทบจากค่าเงิน จะ normalize ไปเองนะครับแล้วก็ผลกระทบหลักผลตอบแทนหลักๆที่จะได้เนี่ยก็คือจะมาจากการลงทุนในสินทรัพย์ ของตัวมันเองก็คือไม่ว่าจะเป็นอย่างตลาดหุ้นหรือตราสารทุนต่างๆที่ที่ลงทุน
สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในภาพรวมยังคงค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆแต่มั่นคง ดึงดูดนักลงทุนระยะยาวและมีเงินทุนไหลเข้าสู่ภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง คุณวีรพลมองว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งเสริมให้ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวขึ้นได้
สำหรับตลาดหุ้นยุโรปนะครับปีนี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นยุโรปเนี่ย perform ได้ดีพอสมควรนะครับส่วนหนึ่งก็คือมาจากเรื่องที่คุณทรัมป์เขาขึ้นอัตราภาษีแล้วก็ทำให้มี fund flow เนี่ยไหลออกจาก ตัวอเมริกาเองแล้วก็ไปลงทุนที่อื่นในขณะเดียวกันเนี่ยตัว valuation ของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับทางสหรัฐอเมริกา นะครับ valuation ของยุโรปก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อเมริกาเนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กลางๆนะครับในแง่ของค่า พี อี ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเอ่อเป็นตลาดที่นักลงทุน อาจจะให้ความสนใจในแง่ของการกระจายความเสี่ยงออกจากตลาดหุ้นอเมริกาได้ นอกจากนี้เองเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปในช่วงต้นปีครึ่งปีแรกเนี่ย ก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับแม้ว่าตัวภาพรวมเนี่ยการเติบโตจะเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างต่ำแต่ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะมีความสบายใจในการที่ลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปในช่วงนี้ซึ่งโดยภาพรวมของเราเนี่ยเราก็มองว่าตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยน่าจะยัง ค่อยๆ ซิกแซกขึ้นหรือ sideway up ขึ้นได้เนี่ยในในช่วงระยะเวลาครึ่งหลังของปีนี้ต่อต่อไปถึงปีหน้าได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อภาพรวมของสงครามทางตะวันออกกลางแล้วก็สงครามของรัสเซียยูเครนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดความร้อนแรงลง แล้วก็ทางยุโรปเองเนี่ยก็ มีแนวโน้มที่จะ มีการใช้จ่ายทาง budget แล้วก็การผ่อนคลาย นโยบายการเงินอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
มาที่ฝั่งตลาดเอเชียกันบ้าง โดยเริ่มที่ตลาดหุ้นจีน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมายังคงปรับตัวขึ้นได้ดีโดยเฉพาะ H-share ในฮ่องกง แม้ว่าจะยังควรระมัดระวังต่อความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ การใช้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นในอนาคต แต่โดยรวมจีนยังคงเป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนอยู่หรือไม่ คุณวีรพลมีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
สำหรับตลาดหุ้นจีนนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยยังคิดว่ายังเป็น ตลาดที่น่าสนใจลงทุนนะครับประเด็นหลักๆเลยก็คือว่าเราคงเห็นว่าภาพรัฐบาลเนี่ย ยังคงพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาแม้ว่า นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยอาจจะไม่ใช่ การกระตุ้นแบบภาพใหญ่นะครับแต่เป็นการกระตุ้นเฉพาะจุดตามจุดที่รัฐบาลให้ความสนใจอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปเรื่อง การสนับสนุนภาคเทคโนโลยีภาค เอ ไอ ในการที่สนับสนุนการลงทุนการทำธุรกิจมากขึ้นหรือว่าภาค consumption ที่มีนโยบายเกี่ยวกับ trade in นะครับก็คือให้เอาสินค้าเก่ามาแลกสินค้าแล้วก็ซื้อสินค้าใหม่ นะครับหรือว่าการสนับสนุนให้บริษัททั้ง เอ ไอ แล้วก็ consumption เนี่ยเข้ามา ระดมทุนในตลาดหุ้นมากขึ้น นะครับตรงนี้ก็น่าจะช่วยทำให้ ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันอีกภาพหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนก็พยายามสนับสนุนตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำนโยบายผ่อนคลายทางการเงินสนับสนุนให้พวกภาค รัฐนะครับหน่วยรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือกองทุนต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ้น นะครับสนับสนุนให้มีการออก Product ใหม่ๆนะครับพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีความคึกคักมากขึ้นหลังจากที่ช่วง สี่ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นจีนค่อนข้างซบเซา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังน่าจะเป็นจังหวะที่สามารถลงทุนกับตลาดหุ้นจีนได้ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะกังวลก็คือเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับ อเมริกานะครับ หลังจากตอนต้นปีที่ทรัมป์ประกาศนโยบาย tariff ที่ค่อนข้างรุนแรงกับจีนไปเนี่ยแล้วก็มีการเจรจากันซึ่งได้ข้อสรุปออกมา ระดับหนึ่งนะครับสำหรับจีนตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ปัญหาเรื่องสงครามการค้าระยะสั้นเนี่ยน่าจะบรรเทาลงเพราะว่าทางสหรัฐเองเนี่ยเขาก็ไปขึ้น tariff กับ ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยเป็นร้อยประเทศแล้วตอนนี้เหมือนกับเจรจากับจีนไปแล้วก็ต้องไปเจรจากับประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่ผ่อนคลายที่มีการตกลงทางการค้ากับจีนได้นะครับแล้วก็ สหรัฐอาจจะต้องไปมุ่งความสนใจกับการที่เจรจาการค้ากับประเทศอื่นๆมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาสงครามหรือว่าข่าวคราวอะไรที่ออกมาที่จะกระทบเกี่ยวกับ เรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในช่วงสั้นเนี่ยผมว่าคงจะลดน้อยลงสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับ ทาง Talis เองเราก็มีกองทุน เอ่อ Mega เท็น China นะครับที่เน้นลงทุนใน บริษัทที่เป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศจีนแต่จดทะเบียนอยู่ที่ ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับซึ่งตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยจะค่อนข้าง perform ดีกว่าตลาดหุ้นจีน นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่นักลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ย Talis เราก็เพิ่งออกกองทุนใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะครับเป็นกองทุน Mega เท็น เอ ไอ China ซึ่งเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีหรือหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเหมือนกันเป็นบริษัทจีนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบของ Hang Seng Artificial Theme Index นะครับก็คือเป็นหุ้นที่ทาง ฮั่งเส็งเองเขาก็ classify ว่าหุ้นพวกนี้เนี่ยเป็นหุ้น เอ ไอ ของจีนด้วยก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะเลือกลงทุนได้สำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีของจีน
และปิดท้ายกันด้วยประเทศไทย ตลาดหุ้นแกว่งตัวผันผวนจากทั้งปัจจัยภายนอกประเทศ และปัจจัยภายในประเทศเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองที่มีความไม่แน่นอน ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลง ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน และส่งผลต่อบรรยากาศในการลงทุน คุณวีระพลมีมุมมองต่อปัจจัยข้างต้นอย่างไรบ้าง พร้อมขอคำแนะนำสำหรับการลงทุนในช่วงต่อไปค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสำหรับประเทศไทยนะครับ ปีนี้เนี่ยเราเจอปัญหาจากปัจจัยลบภายนอกประเทศ และยังเจอปัจจัยภายในประเทศด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คงอยู่ในช่วงที่ค่อนข้าง มีความไม่แน่นอนนะครับ มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนรัฐบาลในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า นะครับ แล้วก็ปัจจัยทางเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง เนื่องจากว่า ภาพรวมเศรษฐกิจ ยังไม่ค่อยสดใสนักนะครับ แล้วก็นักลงทุนเริ่มขาดความเชื่อมั่น แล้วก็ภาครัฐเองก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีพอสมควร นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการที่ตลาดหุ้นปีนี้ปรับตัวลงมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอ่อ มันทำให้ valuation ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงต่ำมาก นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เองเนี่ยก็เริ่มมีนักลงทุนหลายๆส่วนนะครับ ที่เริ่ม ให้ความสนใจกับตลาดหุ้นมากขึ้นนะครับ แล้วเริ่มมีคำถามว่า ตอนนี้หุ้นไทยเนี่ยน่าสนใจลงทุนหรือยัง และถ้าลงทุนควรจะลงทุนใน หุ้นกลุ่มไหนหรือหุ้นตัวไหน นะครับ ก็มีการถามมากขึ้นแล้วเราก็เห็นภาพของเจ้าของธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร หรือว่าตัวบริษัทเองนะครับ มีการซื้อหุ้นตัวเองคืน เนื่องจากว่าเขามองว่าราคาหุ้นของตัวเองเนี่ยค่อนข้างต่ำ แล้วก็ บางบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยก็มีการจ่ายเงินปันผลในระดับที่สูงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขายังมั่นใจว่าธุรกิจของเขายังเติบโตได้ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย ในที่สุดแล้วราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็น่าจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ดีกับตลาดหุ้นไทยอย่างหนึ่งนะครับ ว่าณระดับปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยอาจจะเป็นจุดที่เริ่มน่าสนใจน่าสะสมหุ้นแล้วหรือยังนะครับ เพียงแต่ระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการเมืองที่ยังไม่มั่นคงนะครับ อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้า แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มอาจจะชะลอตัวลง ซึ่งอาจจะต้องรอการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสักครั้งหนึ่ง หรือว่าผลประกอบการไตรมาสสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแนวโน้มเป็นยังไง แล้วตลาดน่าจะ มีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น นะครับ นอกจากนี้เองเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังอาจจะได้รับผลดีจากการที่กนง.มีแนวโน้มที่อาจจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะที่เศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็เงินเฟ้อเราก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีรูมที่กนง.มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยลงได้อีก ซึ่งก็น่าจะช่วยสนับสนุนตลาดหุ้นได้ในช่วงครึ่งหลังของปี นะครับ สำหรับหุ้นของตลาดหุ้นเองนะครับ ในระยะสั้นที่ยังมีความผันผวนเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นขนาดใหญ่ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับ มีฐานะทางการเงินดี แล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลในระดับที่ที่สูงเนี่ย ยังน่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนให้ความสนใจลงทุนนะครับ เพราะว่าด้วยอัตราปันผลที่ระดับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย การลงทุนในตลาดหุ้นก็อาจจะให้ผลดีกว่าการไปลงทุนในตราสารหนี้ที่ได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ระยะยาวเนี่ยถ้าบริษัทนี้ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ capital gain บ้างในระยะยาวเพิ่มขึ้นด้วย สำหรับนักลงทุนที่ ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับคงต้องยอมรับนะครับว่าทุกตลาดหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยง นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความผันผวนได้ แต่ถ้านักลงทุนสามารถกระจายการลงทุนไปในตลาดหลายๆตลาดได้เนี่ยในระยะยาวเนี่ย การกระจายความเสี่ยงก็คงจะช่วยลดผลกระทบจากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศได้นะครับตัวอย่างนะครับอย่างปีนี้เนี่ย ถ้าเราลงทุน ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราอาจจะขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่ เซ็ต Index ปรับตัวลงแต่ถ้าลงทุนในตลาดหุ้นจีนตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ return ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับในขณะที่หุ้นอเมริกาเนี่ยตอนช่วงต้นปีอาจจะขาดทุนแต่ตอนนี้เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ แล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปเองก็ให้ผลตอบแทน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ากระจายความเสี่ยงออกไปเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีและสม่ำเสมอหรือว่าขาดทุนก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับคือขาดทุนในในภูมิภาคหนึ่งก็อาจจะกำไรในอีกภูมิภาคหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงก็คงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนควรจะพิจารณานะครับแล้วก็ กระจายความเสี่ยงบน บนระดับความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ในระดับที่เหมาะสมด้วยนะครับ
จบลงไปแล้วสำหรับรายการ Monthly CIO Recap and Outlook ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณ คุณวีระพล สิมะโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนตราสารทุน บลจ. ทาลิส ที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองเชิงลึก ตั้งแต่ประเด็นความไม่แน่นอน ด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอล อิหร่าน ประเด็นสงครามการค้า การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางแต่ละประเทศ หรือความเสี่ยงเฉพาะและโอกาสในการลงทุนทั้งตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศค่ะ ติดตามบทวิเคราะห์ได้อีกครั้งในเดือนถัดไป เพื่อช่วยให้นักลงทุนพร้อมรับมือกับความผันผวน และสร้างโอกาสในทุกภาวะตลาด สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ